คืออมอ่านพระคาถา วานนะโมตัสสะ วามาเด้อท้าวเวสสุวรรณโน ฟ้าคือมาว่ามวนแค่ว่า
สาธุ ม่วนพู้นเนาะล่ะปู่
มาว่าคือพระเทศแค่ว่า เอ้าคือออกไปแบบนั้นนะ
ครับผม โอ้ ครับ
เดี๋ยวจะ ได้ร่ำถวายท้าวเวสสุวรรณอีนางหลากกำลังถือแต่งขึ้นมาทาง
โอ้ ครับผม
พ่อไปจอบฟังว่าได้บ่เนาะอีนางหลาว่าเป็นบ่เนาะพ่อว่า
ครับ
รำท้าวเวสสุวรรณ รำบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ
โอ
ประทาน้โชคลาภ นั่นล่ะเพราะฉะนั้น ลูกร้านกำลังเฮ็ดกำลังสั่งกำลังรวมกันเฮ็ดนะลูกเนาะ
ครับ
คุณนามบกชาราช่างอานิสงส์ช่างส่วนบุญส่วนกุศลสะสมบุญ เป็นทะเบียนบุญของเราทุกๆคน ใครทำคนนั้นได้นะลูกเนาะ
ค่ะแม่นโพดปู่เอ้ย
ครับ
เพราะฉะนั้น ลูกหลานใจจดใจจ่อได้คุณ ผู้ใดก็อยากเคยแมนบอกอีนางลำใหญ่
แม่นแม่
ผู้ใดก็อยากเคยได้อยากได้เงินก่อนนายก่อนโตอีพออยากมาช่วยกันทางละผู้ขาจะอ่อนลายว่าทาง เห็นพระเฮตรงกับรับพึกมาถวายอีพอโอ้อยากให้มันผู้ขาเด้อว่าทางว่ามาลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ
ไม่นานเกินหรอกลูกร้านจะได้ทุกคนนะลูกนะ
สา
คอยเทคอยทางไปเดี๋ยวพ่อจะประทานโชคลาภให้เร็วๆนี้
ธุ สาธุสาธุ
สำหรับวันนี้ของอีนางลำไยมาหาพ่อเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
สาธุ
รถไม่ได้ขี่ตมบ่ ขี่ตมหลังนะลูกนะ
แม่นบ่พ่อ
ไปร่างให้มันออกเข้าไป
ต
ร่างให้มันออกเข้าไปด่ารถขั้นหนึ่งไป
ิ สา
ร่างให้มันออกคือของยืมนั่นแหละ
สาธุ สาธุสาธุ
เห็นว่าของยืมนั่งร่างออกของยืมนั่งร่างให้คือร่างออกง่ายหรือเปล่า
ได้มาใบหนึ่งแล้วพ่อ
ไปร่างให้มันออกแล้วเด้อ
ไปล้างอีกเนาะพ่อเนาะ
ถามว่ามันวันหนึ่งแม่ เอาจังคือแม่เมื่อใดบุญบาททักเก้าคือเอาป้าแดงให้พ่อว่า ไปร่างรากลงให้มันออก
วันที่ 1นี่เนาะปู่เนาะ
บ้านถึงเร็วๆนี้
แล้วได้กลับมาอีกบ่ปู่
ก็ได้กลับก็ได้กลับจังได้ หนังบาทคือได้มาทำสัญญาใจกับพ่อ
เอ๊ะ
ไปร่างรากลงให้มันออกดื่มเห็นบ่
พ่อ ครับเห็นอยู่ปู่
พ่อกะบอกเลยเห็นบ่คือของดื่ม
171
ขั้นนี้คือกันนะ ให้ไปล้างออก ล้าง
171
171
ให้ไปล้างให้มันออกครับ
เลขสี่ตัว 717
งวดนึงนะให้ไปล้างให้มันออกจ้ะ
717
7171เลขสี่ตัว
ขั้นบ่ล้างมันบ่ออกละ
สา ธุ ล้างออกเนาะ
แต่ว่าบักลาไปร่างแล้วลูกเด้อ
อันนี้ล้าง
ไปร่างให้มันออกนะ
คือของยิ้มนี่ติพ่อ ล้างอย่างเดียวโอ้
ขั้นบ่ร่างมันบ่ออกนะ
ล้างล้างล้าง
เพราะว่าคือตัวมันติดเหนียวทะเลเกิน
ล้างออกแบบของยิ้มเล่นบ่ปู่
ไปล้างให้มันออกให้มันเรียบร้อยให้มันทันวันที่หนึ่งนะ
สา
ขั้นร่างบ่ทันนี่
ธุ
บ่ได้เพราะว่า มันต้องใช้เวลาแล้วลูก
ค่ะ
ใช้เวลาร่างแล้วลูกขั้น ใช้เวลาล้างตั้งนานนะแต่ว่าร่างไว้พอถึงพอวันที่หนึ่งออก
อื
เข้าใจว่าล่ะ
ม
ข้าจังไทยบ่ได้รถไปแดงเนาะ
ค่ะ
พ่อก็ต้องเบาจังคือนะว่าขั้นเสนอมาแล้วถูกใจ
สาธุ
แดงก็คืนบ่บาทนี่ลูก
ก็แดงอีหลีตัวได้ขี่ส่วนตัวบ่ต้องปนกับหมู่ด้วย
แดงก็คืนบ่
ไปกองฉลากไหมเนาะ
แดงก็คืนแดงก็คืนรถเก๋งมาป้ายแดงพวกนี้ว่ามันธรรมดานะ
อืม
ไอ้นั่งล่ะ บอกก็พอมาดูแล้วว่าค่ะ มันบ่ทันถึงเวลา บัดนี้ถึงเวลาเลย
สา
โอเคนะลูกนะ
สาธุ สาธุ สาธุพ่อ
บ้าจะว่าเว้าเราเที่ยว บ้าถือว่าว่าที่ข้าวกับ นี่แหละขั้นของถูกใจมากเนาะ ไม่มีปัญหา
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ถามว่าพ่อก็ตอบสนองไป
บ่มีปัญหา ค่ะ
ถามว่าจะได้โชคได้สิลูก ข้าจะทันพอเสียเอาไม่เท่ามาหางละยืมเอ้ยเมื่อวันที่เช้าเก่าพิจารณาด่วน
โอ้
เห็นบ่ละยืมเอ้ย มาเปิดเจ้าค่ะ
คันบ่มีมาไม้เท้านี่บ่มีความหมาย
ถามว่าไม้เท้ารุ่นนี้คือได้ใช่บ่ไม่เอา พ่อจะเอาไม้เท้าใหม่
โอ้ครับ
พ่อจะเรียกเอา ใครมีไม้เท้าเอามาส่งพ่อด่วนนะ ถ้าของพ่อปู่คือพระเขาท่านจะเรียกเอง
ครับผม
ผู้ใดมือไม้เท้าเอามาด่วนในวันที่เช้าเก้า ให้เอาไม้เท้ามาชงปูเถาเด้อ
ค่ะ
ครับผม
ผู้ใดครอบครองไว้สู่ทักว่ามันของเจ้าของเอามาชงปูเถาเด้อ
อืม
เข้าใจนะลูกนะ
โอ้มีคนครอบครองไว้อยู่บ่ปู่
มือคนเกิดไว้ให้ปู่คือพระเขา ขององค์ปู่โดยตรงเลยลูกเอามาท่านรู้เลย
โอ
ไม่รู้อยู่กับใครแล้วรู้ตัวแล้วก็เอามา
้ โอ
เอามาส่งถึง้ที่นะ เอาไม้เท้ามาส่งจะได้มีรางวัล
โอ
เข้าใจไหม้
ครับผม
อีนั่งหลาว่าจะคือไปหาใช้ร้านตรงนี้จังว่าหลายยังว่าเอาอยู่ว่าค่ะ
โอ้ต้องอันที่เพิ่นครอบ
มันก็ไม่รู้นะหลักของเพิ่มนะเขาเสียมาชมดูพอกันยังมา
ต้องอันที่เพิ่นครอบครองไว้แม่นบ่ปู่โอ้เป็น
ของเก่าแก่โบราณ
ครับผม
เอามาส่งน้อย ขายไปนี่แล้วก็เอามาชงเลย ขั้นว่าเอามาชงระวังเลย
โอ้
รู้แล้วไม่ต้องทำเฉย
โอ
เอามาส่งด่วน
้
ไม่แค่นี้แหละ
ครับ
ไอ้ร่างรากก็ได้โชคก็ดี จะได้โชคใหญ่นางรำใหญ่
สาธุสาธุสาธุ
มาลูกมา
พร้อมกับปู่ถามหาไม้เท้าพอดี
ก็มันใช้ด้วยกันไง
ครับโอ
มันก็ตรงกันอ่ะ
้
กลับไปล้างรถน่ะ
ครับ
ให้ไปล้างให้มันออก
อืม ให้
เข้าใจว่าเริ่มล้างตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปแล้วลูกเด้
ครับ
ค่ะ
อ
ค่ะ
ให้ล้างตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปจำได้ว่าเรื่อง
ครับผม
ล้างให้มันออก เดี๋ยวมันก็ออกให้ดู
ครับผม
แล้วลูกเด้อ
ครับ
สัญญาใจแตงโม
ของใครลูก
แตงโม
ของอีนางแตงโมลูกโตบอเล่ได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาอีพอฉันได้ใจ ขอให้ได้ขอให้รวยขอให้มีโชคถามว่าอีนางแตงโมวันนี้จะได้เยอะเท่าไหร่ ได้กับผู้ใดกับอีนางหล่ะโอเคเดี๋ยวพ่อจัดให้
อืมครับ
จะทำให้ลูกได้ทั้งวัน พอ รอบเร็วๆนี้ได้ว่าเก้าชูนคือเก้านั่นหลัก เก้าชูนคือเก้านั่นหลัก แทบจะบอกผาหน้ามักพร้าวหวานทั้งนั้นก็ถึง ทิพเก้าก็ได้แล้วเก้าชูนยังบ่ได้แม่บอก ให้ไปจัดให้ไปจัดบันหนึ่งนะลูกนะ ทางรับมือนี่อีนั่งหลาไปยึดจับโลตเตอรี่ใช้วันที่หนึ่ง ให้ไปหยิบ90เหมือนเดิม90เหมือนเดิม90เหมือนเดิมแล้วลูกเด้อ
ครับผม
ให้ไปหยิบ90เหมือนเดิมสำหรับอีนั่งลำได้มากก็ให้ไปหยิบ90เหมือนเดิม แต่ให้ไปล้างรถด้วย
จ้ะ
เพราะว่าที่ตรงมันกดจังมันเกาะร้ายมันถือบ่เห็น
ค่ะ
ขั้นร่างออกแล้วมันจะถือเห็นมันจะถือหูมันจะถือแกงเข้าใจว่าลูก
ครับผม
เพราะว่าขีดตรงมันอัดถ้าเหลือเกิน
อืมฝนตกเนาะ
ไปร่างก็ถือออกลูกหลักลูกเด้อ
สา
ให้ไปร่างแล้วลูกเด้อเอาพอขอไหวพ่อให้
ธุปู่ จ้ะจ้ะ ค่ะ
ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมากขอให้ได้มาหาพออีกแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
เจริญเจริญลูกเจริญ
กะท่วงเด้อครับเด้อให้เพิ่นไปล้างดากรถครับไปล้างดากรถเด้อครับเด้อให้ไปล้างรถดากรถให้มันออกปู่ว่าครับกะสิแบบสไตล์เดียวกับของยิ้มเนาะครับเนาะปู่แบบว่าบอกว่าแบบเดียวกับของยิ้มนะครับเด้อไปล้างรถให้มันออกบอกคุณแม่เพิ่นมาจาก โคราชเนาะครับเนาะไปล้างให้มันออกไปล้างมันออกทะเบียนเพิ่นก็7171นะครับพี่น้อง7171ครับ ครับผม นี่แหละครับ เป็นแนวทางของมื้อนี้ ส่วนปู่เพิ่นมาบาบนปู่ไว้ครับ <clears throat> เพิ่นว่าครับ คันเพิ่นมีโชคมีหมานก้อนใหญ่ เพิ่นจะนำรถป้ายแดงรถเก๋งเนาะครับเนาะ มาถวายปู่ ก็มาลุ้นไปนำกันครับว่าเพิ่นมีโชคมีหมานก้อนใหญ่แล้ว เพิ่นจะนำเฮ็ดตามสัญญาเพิ่นบ่ และก็ตัวเลขที่ปู่ให้เพิ่นนี่ครับ 940 940 นะครับ 940 อาจจะเป็นรางวัลใหญ่หรือว่า 490 พี่น้องพิจารณาดีๆ ครับ เนื้อ 717 นี่คือเป็นวันที่ 1 นะครับเด้อ วันที่ 1 ครับ ปู่บอกว่าให้ไปล้างมันออก ใช้ได้แต่มื้อนี้เป็นต้นไป จนไปฮอดวันที่ 1 พี่น้อง ใช้ได้แต่มื้อนี้เป็นต้นไป จนไปฮอดวันที่ 1 ครับ สำหรับท่านใดจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมาน หรือว่าไปซื้อค่ากับข้าวเนาะครับ หาค่ากับข้าวกับน้ำ ก็เสี่ยงได้แต่มื้อนี้เป็นต้นไปเด้อครับเด้อ ใช้ได้แต่มื้อนี้เป็นต้นไป ปู่ว่าจนฮอดวันที่ 1 ไปล้างให้มันออกพี่น้อง ไปล้างให้มันออก ฟังดีๆ ครับ ครับ ฟ้าวไปรีบไปจัดไปหาไว้เด้อครับเด้อ เอฟซีท่านใดกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่ พ้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมา ก็ฟ้าวหยิบฟ้าวหาไว้ ฮอดมื้อมามันจะบ่ทันครับ เพราะว่าปู่หัวตะเว้าเป็นเทื่อแรกเด้อครับเด้อ ครับ เอฟซีเพิ่นนำต้นกาลพฤกษ์ หรือว่าปัจจัยมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างอยู่ครับ คันแม่นมีโชคมีหมานก้อนใหญ่ เพิ่นจะนำรถเก๋งป้ายแดงมาถวายปู่ ก็มารอลุ้นไปพร้อมกันครับ ปู่เลยบอกเพิ่นว่าให้ซื้อ 940 940 90 09 490 กาอย่าลืมนะครับเด้อ 490 ครับ สำหรับปู่บอกว่าไปล้างออก อย่าลืมครับ 1771 ครับ อย่าลืมครับ เอาไปล้างออก ฟังดีๆ ครับ เอาไปล้างออกเด้อครับเด้อ ครับ ก็ขอเอฟซีทุกๆ ท่านโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สำหรับค่ากับข้าวครับ สำหรับค่ากับข้าว ค่ากับข้าวเที่ยงนี้ก็อย่าลืมครับ 90 ปู่บอกนะครับ 90 ครับ 90 ค่ากับข้าวรอบเที่ยงรอบบ่ายนะครับเด้อ ฟ้าวไปจับไปหาไปหยิบไปซื้อไว้ครับ ยิ้มไปถ่ายคลิปต่อกันนะครับเด้อ ครับ ครับ แม่ครูเอิ้นขึ้นหอต่อครับ เดี๋ยวยิ้มไปถ่ายคลิปต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องครับ